อันแน่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยพอดีไปติดเกม Minecraft มาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนใกล้จะ ห้าแสน sub แล้วขอคลิปนี้แค่ หนึ่งหมื่น ไลค์ด้วยนะทุกคนช่วยกันหน่อยนะคลิปนี้เป็นคลิปที่แอบถ่ายไว้ตอนเล่นเกมกับเพื่อนอาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยนะคะไปดู
เอาดีๆเราจะอัดจริงๆหรอเอาคิดถาม
อยากเล่น Squid Game กูอยากเล่นเฉยๆ
นะกูได้ยินคำว่าอาน่าทุกคนดูนะคะทุกคนมาได้กันได้นะอะไรเงี้ยขอให้คลิปนี้
ไม่อัดวันนี้กูไม่อัดกูอยากเล่นแบบกูอยากเล่นมินิเกมใหม่เนี่ยมันคนเล่นเยอะตั้ง
เอาไม่อัดไม่อัด
เจ็ดหมื่นเก้าพัน มึงมาเล่นตามกูหน่อย
กูขอห้านาที
ทำใจเหรอ
กูไม่อยากเล่น Roblox
ไหนเอ๊เมื่อที่
กูเป็นปม
อืม
เราบอกว่าพวกเราลืมไปหรือเปล่าว่าพวกเราเป็นอะไรเป็นนัก cast เกม Roblox แล้วเราลืมจุดประสงค์เราไปหรือเปล่าเราควรกลับมาเล่น
นักแคส Roblox
Roblox นั่นแล้วใครพูดวะ
จริงไม่เห็นอะไรพี่แม่ง
ไปเรื่อยแม่ง
มึงอะไปเรื่อยสัตว์
<laughs> เข้ามาสิวะเดี๋ยวไหน
อืม
<laughs> กูไม่พูดแล้วกันคำพูดมากมายความหมายบรา
โกโกวา โกโกวา
มิว
โก
มิวแม่งใส่ชุดนี้ <laughs> แม่งดูดูเหมือนพวกพนักงาน
เฮ้ย
ทำความสะอาด <laughs> มาเร็วทุกคนมาเรากูอยากเล่นเกมโดดเชือกมาเร็ว
ไปเล่นกันเล่นกัน
เออมีมีอันนาปะมีอันนาปะ
ไม่มีอันหน้าไม่มีอันหน้ากูไม่อันหน้าอันแน่
อืม
เกม
<laughs>
Roblox Squid Game กันแม่มึงตายมึงเป็นได้แค่ player สินะ
มีให้กูเป็นโกโกวาปะ
คืออะไรมึงเรียนที่หยัดไหม เพลงไม่ได้ลิขสิทธิ์ด้วยฮีฮีฮะ
โอ้โห
ทำไมทางมันมันโล้นอย่างเงี้ยเอ๊ะอุ้ยมาแล้ว
เอ๊ะ โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ฮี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 
เฮ้ยทุกคนไปไหนหมดอะอ๋ออ๋อคนละประตูกันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Red light Green light
แล้วมันมีคนเต้นด้วยก็เห็นอยู่ในสัตว์
เลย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 
Red light เอาไอ้พอกไอ้พอก
<laughs>
ไม่ได้ขนาดเกมง่ายยังตายอะเมื่อกี้ดูละกัน
อ๋อ
ใครหัวเราะ เขามีความสุขเหรอ?
เฮ้ยเพื่อความชัวร์กูกูขอดูใหม่ดิ
กระโดดทีนี้
ฟุกตายเหรอ
ตายแล้วว่ะ
อ้าว
โบกมือย่อยๆโบกน้อยจะไปชายแดน
อืม โอ้โฮ แล้วเงินตกมาแบบว่า กุ
ไอ้นะเมื่อกี้ใครแม่งร้อง Squid Game พูลาบเลยไอ้สัตว์
<laughs>
อุ้ยเราสามารถกดเลิกหรือเล่นต่อได้ด้วยเล่นต่อดี
เที่ยวโบกน้อย
เล่นต่อดิเฮีย
กูหิวตังค์ใครแม่งกดไม่เล่นวะ
<laughs>
เอ้ยอีกห้าวิสี่สามสองต้องรีบเข้าอะไรอ่ะ
อ๋อนี่มันจะแบบ รวมมินิเกม
อ๋อไอ้รวมมินิเกมสีฟ้า
ไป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 
นี่อ่ะ
สีฟ้า
แล้วเราก็ต้องฆ่ากันเองเปล่า?
ไม่ใช่นี่มันเกมเดินไง
ไม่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 ถ้าตายก็ตายกันหมดอะ
ร่วมมือร่วมมือกันผ่าน
แม่งเอ้ยขาดฟุกแม่งโอ้โหให้มึงเข้ามาทำไมเนี่ยหัวดำ
ไม่มาแล้ว
พี่มาแล้วมาแล้วเอ้า
เอ้ยเอ้ย
มึงเดี๋ยวนะมึงเห็นอีกล้องอยู่อีกล้องอีกล้อง
มันเดินเลยอะ
สัตว์เดิน
อีกล้อง
เดินเป็น
อีกล้องมันแบบว่า
เดินเป็นนางงามเลย
บรามันมาก
เยี่ยมปาก
<chuckles> ทุเรศจริง ๆ เฮ้ย มันสมจริง เพราะว่ามันให้เล่นทีละคนนะเว้ยสุดยอดอะ
เอ อโอ้ยปากกลางสัตว์มึงมาอยู่ทีกูทำไมเนี่ยเร็
เออ
<chuckles> ปากากจริง
วเร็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 วโอ
อืม โอ้โฮกาก
้ย
ร้องไห้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยสัตว์
โอ้ยอุ้ย
เฮ้ยตามกูแล้วแต่กูทำเล่นไงอะ
ทำอะไร
กูทำอะไรอะเออ
อ๋อต้องค่อยๆคลิกทีละทีละตัวปะ
เออคลิกเจอตัว
ให้ให้ไปช่วยเปล่า
คลิกฟ้าอะแค่เนี้ยแค่อะไรแค่คุณหยิบเฉยๆอีกกล้องทำไม่ได้นะมึงควงเบเบดอะ
กูข่านะมึง
ชูดชูดเอ้ยทำอะไรอ่ะ
กูก้องทำอะไรนี่
มึงอะไรมึงปั้นขี้มึงก็โยนไปสิ
เฮ้ยได้แล้วใช่ไหม
อีควายอีกล้อง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่าไอสัตว์ด่ากูหับเว้ย
ใจเย็น ว่า
เตะเตะ
เฮ้ย
โอ๊ยอะไรทำอะไร
เอ้า
ทำอะไร
คืออะไรวะ
เฮ้ยทำอะไรเอ้ย
โอ๊ยโอ้โห
มันมันกดค้างคืออะไรอ่ะกดค้างอะไรอ่ะกดค้างคลิกปล่อยได้ก็เพื่อตรงเส้น
เอาเรากดค้างดิ
อ๋อมันเออ
อะไรวะ
โอ้ย
อะไรวะ
เอาพาเสกมาเดี๋ยวกูไม่ได้แทนเอง
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โหกดค้างแบบนี้โถเราก็แบบงงว่ามันอะไรวะ
เออโอ้ยง่ายกว่าที่เราชนะแล้วเว้ย
เออเออ
อันนี้คืออยากอยากออกจะจัด
นี่กูไปเต้น
<laughs> ไปแล้วกูโอ เอ้าเอ้า
อ๋ออ๋อ
แม่มึงแม่มึงแม่มึง
เฮ้ยตีกันต่อยเลยต่อยเลย
เฮ้ยมีคนอะไรฆ่ากูอ่ะอีหมิวไม่ดูเคสอ่ะอีหมิวไม่เคสอ่ะ
ต่อยแม่งเลย อืม
เออต่อยมันต่อยมันเลโก้นะมึงต่อยเลโก้
เออ
อีนี่อีนี่อีช็อกโก้อีช็อกโก้
อุ้ยลุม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 
อีช็อกเกอร์ช็อกเกอร์
อีกา
ลุมลุมลุมลุ
ช็อกเกอร์นะไอสัตว์อีช็อก
อีช็อกโก้อีกา
มลุมลุม
โก้นะนี่ทำเสียเวลานะมึงนะหนึ่งนาทีมึงเอาหนึ่งนาทีกูคืนมาเลือดมันเหลืองแล้วเลือดมันเหลืองแล้วเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนกูจะตายเพื่อนกูจะตายเอาเลยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วฆ่ามันฆ่ามันช็อกโก้ไอสัตว์เจ็ดวิมึงทำให้ตายช็อกโก้ไอสัตว์
มีคนแอบพี่
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ไอช็อกโก้
ต้องแป้งบอย
เอากูตายไอ้เหี้ยกูตาย
ใครตายบ้าง
มึงมีใครตายบ้างมีใครตายบ้างกูถามแค่นี้ตายสองคนอ่ะกูละหนึ่งใครอีกหนึ่ง
สายสองวะ <laughs>
คนนี่อะไรคือคนบุญใหม่
อุ้ยมึง ออกมากูอยากเล่นด้วย
โอ้ย
ใช่เหี้ย
แม่มันตายไปไปทุกคนออกออกออก
ไม่ไม่ไม่หรอก
ก็ไม่อีช็อกโก้กูถามแค่นี้แหละสามรุมหนึ่งทำไมมึงหนึ่งฆ่าอีนั่นไม่ได้ กูถามแค่นี้แหละ
กูจะไปรู้ไหมล่ะ
มึงมึงทำอะไรกันอยู่
โอ้โห
อีบุญแม่มึงไงอีบุญแม่ อีบุญแม่มันก็ไม่
กันเหรอจ๊ะ ทำไมมันมายุ่งกับพี่ พี่อย่าไปบอกอะไรอีก
โอ้โหกูจะแตก
อืม
ใครตายตาแรกอีกนะกูจะ
กล้อง
เฮ้ย น้อง
โอ้ยโอ้ยกูรอดได้ไงวะ
วิ่งแล้วพี่
อีกล้องอีกกล้องอีกกล้องมึงจ่ายโรบักเดี๋ยวนี้
ไอ้สัตว์ไม่ได้ แม่มึงอะ
จ่ายโรบักเดี๋ยวนี้
กูฟื้น
เฮ้ยหยุดหยุดเดินอีควาย
โอ้ย
อีเหี้ย
คือแบบหน้าอัดไว้อะแม่งบันเทิงจัด
นี่เดี๋ยวไปชี้
โกโกวาโก เอไอ
เหี้ยมากไม่งงกันไม่เงียบเลยไอ้นี่ไม่เงียบเลยมึงดูแล้วกันอ่ะอุ้ยแกะน้ำตาลกูอยากเล่นเกมใหม่
อุ้ย
อืม
อุ้ย
อุ้ยตามพี่แป้งหมาไม่กัดไอ้เหี้ย
ๆกูได้สี่เหลี่ยม กูได้สี่เหลี่ยม
อุ๊ยดาวจริงเมื่อกี้
อีควายอีดาวอีสัตว์ <laughs> ตายไปเดี๋ยวมึง นี่คือน้ำตาลเหรอ กูนึกว่าโรตี
มือกูขำมือกูสั่นมึงอย่าพูดเยอะ
กูนึกว่าโรไอโรตีอะบังวะ
อย่าขำดิเออ
เราทานเนยสิกูเสร็จแล้วเว้ยโอ้โหแม่งง่ายจัดอีนั่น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 อีหัวอีหัวอีหัวส้มอีหัวส้ม
เย้
เออบัง
Oh my god
ว้าวเด้อ
ช่วยกู
โกโกชี
ช่วยกูด้วย
มี
ช่วยกูด้วยไอ้ ไม้ในดินแม่งพังเลยเมื่อกี้
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะไม่ต่อยใครไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยจังหวะ จังหวะชุลเบิดเจ้า
ใครใครใครเอาใคร
ใครทำกูใครทำกูใครทำกูระวังตัวไว้ว้าว
เออ
ว้าว
มึง
อะไรวะเนี่ย
มันต่อยแรงมากเลยอะ
ธนโชติดีว่าเฮ้ยเรื่องดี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 
ธนโชติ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 
โชดเลยนะธนโชติเรื่องดีเรื่องดีธนโชติ
Jump อุ๊ย Jump rope
เฮ้ยในที่สุด
โดดเชือกเหรอ
เออ
เออ
โอ้ยเกมใหม่สักที
มึงมึง
นี่แหละว้าวซ้อมซ้อม
เฮ้ย
กูคิวแรกกูคิวแรกกูคิวแรก
ซ้อม อุ้ย มันอยู่ในหนังเลย ไอ้เหี้ยเพลงติดลิขสิทธิ์เป็นไอ้สัตว์
ดูกูไว้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาทำไมไปไม่ได้
ดูกูไว้กูพาไว้ไอ้เหี้ย
ดูกูไว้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 โก
ดึงดูดึงไว้ ดูกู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 
โก โก โก
วู้ ดูกู นี่แน่กูแกงกูไม่อะเฮ้ยโอ้โห easy ไอ้สัตว์มาหนูไม่ง่ายกูไม่อะโอ้ง่ายง่ายกูง่ายอะกูจะรีบโดดเชือกจิตใจแหละ
อะไรอะไรทำอะไรคุม
เกมมาโบทำไมอ่ะ
มาโบเกมอะไรวะไอ้นี่ป่ะอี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 แข่ง
พยายาม
โอ้โอ
คู่นะโอ้ยเกมจับคู่ส้นตีนเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
เล่นไงอ่ะเล่นไง
เฮ้ยบ่ฮู้อ่ะ
เฮ้ย
เล่นไงบอกกูก่อน
กู กูบ่ฮู้กูกดมั่ว นี่ ยิงเลยเฮ้ย hello
อ๋อคือต้องอ๋อคือต้องยิงอ้าวพี่
เอ้ ย
<coughs>
นี่แน่ไอ้สัตว์ออกไปเลยหนึ่งลูก นี่ นี่หนึ่งลูกหนึ่งลูกเอาเอาเอานี่
เครียดแล้ว
เสีย self เสีย self
โอ้ย
อืมเสีย self ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่ง
เหี้ยมึง ความที่พี่เซแม่งเล่นโรบอกแบบมาว่าห้าสิบชั่วโมงไอ้เหี้ยแม่งสำลิดผลก็วันนี้แหละ
ไม่ใช่โว้ย
โอ้ยควายมันเอามันเด้งออกเองโง่จริงๆ
อืม
ตาย
มี Robux กล้องไม่เป็นไรรอบเอง
เอื้อ เฮ้ยกระจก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 
เหลือแต่ผู้เล่นเข้าชิงไม่กูจะให้อีคอลลีนมันไปก่อนอีคอลลีนที่มันฆ่ากูอะ
หมิวกูให้มึงร้อยหนึ่ง
ใครเป็นคนแรกอ่ะ
ไอ้สัส ไอ้ มาก มากให้พวกมันไปก่อนให้พวกมันไปก่อนเราไม่ไปแล้ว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 
ตายกันให้หมดเลย
เดี๋ยวมึงตายให้หมดอ่ะกูจะกดดันพวกมึงไปให้หมดอ่ะ
อืม
โก
ดูได้
ควายนี่แน่หนึ่งตัวคอลลีนโก
เฮ้ยจริงว่ะ
เฮ้ย
คอลลีนไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปเฮ้ยไอสัตว์กล้อง
ไปละ ไอ้เหี้ยกูโดดตรงกลางพ่อมึงไอ้
อีคอนลินมึงไปไปตายแต่คอนลินอี
เอาก็แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
อ้าววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ
จบ
Squid Game ภาคใหม่นะคะเล่นเกมใหม่ไปหนึ่งเกมนะคะไอ้กูอยากเล่นอีกอันนึงก่อนมึงตามกูมานี่ก่อนกูอยากเล่นอีอีวิ่งไล่จับอ่ะอุ้ยแค่หน้าโฮเกมก็น่าเล่นแล้วไอสัตว์กัมบอลดอกพี่เนี่ยมันไม่ใช่ไอสัตว์กูด้วย
โอ้
Squid Game กัมบอลไอ้ฟุกหัวหลิ่มมาก
<chuckles>
หัวหลิ่มมาก
เห็นกูว่ามันมากันแค่เจ็ดคนเลยมันตรงนี้มันมา
เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันทำไมมันเยอะนะ
มาจากไหนกันเยอะแยะวะ
กูได้สีน้ำเงินกู
สีน้ำเงิน
กูได้สีชมพูเอ้ย
ได้ฟังแอร์ป่ะ
มึงได้สีอะไรกัน
ได้สีน้ำเงินเหมือนกันได้แอบเหมือนกันได้แอบเหมือนกัน
กูได้ฟังแอร์ป่ะ เปิดประตูไปเรื่อยเงยมึงเงยมึงเงยเธอมีใครได้สีแดงวะ
ไม่ได้ฉันได้สีน้ำเงินจ้ะ
แทงแม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นกูเห็นฟูไอ้กูได้สีแดง
<chuckles> ไปไหน <chuckles>
ไอ้แม่มึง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 
กูยังออกไม่ได้กูซ่อนอยู่
พี่แป้งอยู่ไหน
เฮ้ย
กูหนีอยู่ช่วยกูด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว เราเจอทางออก โอเค ชนะแล้ว
ไม่ทางออกวะ เย้
อุ๊ย
ฮะ แค่แค่
เอา
แค่ แค่นี้แหละ
บอกกูทีว่ามันมีแค่นี้
ฮะจบแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เอาวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับเกม
ชนะแล้ว
Roblox กูไปดีกว่าเล่นทำไมเนี่ยเดี๋ยวรอมันอัปเดตที่มันดีกว่านี้ละกันให้มันมีอะไรมากขึ้นลูกเล่นมากขึ้นเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์คลิปนี้ให้ถึงประมาณ ห้าพัน ไลค์ด้วยนะคะหนึ่งล้านไลค์ได้หรือเปล่าขอ ห้าพัน ไลค์ก่อนละกันนะกดไลค์ด้วยไปแล้วเจอกันจ้า